นี่ความเสียหายวันนี้ได้แค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ
อัน ดีว่ามันไปหับได้กันว่านั่นยายสิโลเกอร์อีได้กันนั่งขายมันเบิดบ่ไปแตะกินโมง
นี่ ความเสียหายน้องอ้อมคนเดียวได้แค่นี้เลยค่ะ กระด้งเติบเติบหนึ่ง
มันบอกเออไปละไปเอิ้นยายว่าซั่นดอกจ้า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 ว่าซั่นมิดซีรี
แล้วก็ เอ็ดพึ่งเลือดได้แค่ด้งหนึ่งเหมือนกัน นี่ความเสียหายของวันนี้น้องอ้อมได้แค่นี้แหละ
โอ้ยได้แค่นี้บัดนี้ได้หลายอุบาทสิบโล อีพ่ออีแม่ มึงเนี่ย
ได้แค่ได้แค่นี้แหละค่ะ
อยากอวดไอ้นี่ค่ะ
ตะปุตะปิตะปิตะโปะค่ะปีนี้อ้อมไปเอาไม้ไปเขี่ยดูพี่น้องจ๋ามือแตก
นั่นแล้ว ดูดิ
ปลอมเลยเนี่ย
มันหลายอีหลีเด้นี่
มือแตกปลอมเลยพี่น้องเอ๋ย
เมื่อยในล่ะซองกระดงพูนพูนบ่แม่นดงน้อยๆเนาะอีแม่ มึงเนี่ย มีแต่จูมคักๆ
ของยายก็สวยนะนี่ ยายไปให้นะนี่ดูของยายเลย
ไม่เบิ่งมีหยังได้หน่อยๆนึงบ่งามพอไม่ไอ้นี่ดอก
นี่
เฮ้ยบ่มีของยายตอบปอดมันได้เข่ง
ตอนเดินกลับ
นี่ นี่
หาหมอเสร็จน้องอ้อมก็แวะป่า บอกเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ
จะได้โต
หาหมอเสร็จอ้อมแวะไปรับยายแล้วก็
อ่า
เข้าป่าไอ้สามีไปส่งเข้าป่าวันนี้สามีไม่ได้ทำงาน
ออกมาก็ไม่อ้อม
เพิ่งกลับมาถึงบ้านไปตั้งแต่สิบโมงสิบโมงกว่า
ประมาณสามกิโลยางออกมา
เนี่ยเพิ่งถึงบ้านสามีเพิ่งไปรับเมื่อกี้
นี่เห็นว่าปลูกตะกอดแต่เศษเห็นว่าน่ะ
ตะมุตะมิ
มันบ่เกิดยายเอาไปด้วยแล้ว นี่นะอีหลามาอะไร
เนี่ยความสำเร็จน้องอ้อมภูมิใจมากเลยวันนี้เก็บป่านี้เป็นวันที่สองเพราะว่าก่อนน้องอ้อมไปบ่อนห้อมมันอ้อมก็ไปเก็บมาแล้วรอบมันได้สี่โล
เพื่อน
ได้น้อยกว่านี้แต่ดอกยังตูมๆอันนี้ได้เยอะมากค่ะพี่น้องค่ะ
ได้มาถึงเนี่ยเก บ่เมื่อยบ่
อืมเห็ดพึ่งเลือด อันนี้เดี๋ยวจะล้างแล้วก็หั่นใส่ตู้เย็นแล้วก็จะทำเหม็นผักให้สามีด้วย
มันก็จะเกงส้ม ต้มยำไหม แม่อยากกินต้มยำต้มยำแซ่บ
ไปแล้วค่ะ
ยัง เอาไปล้างสอง